สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้เลขวิ่งพ่อบุญมาครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขจีได้เขาหรือบ่เขาอันนี้ไม่มีผู้ใดบอกได้ครับเพิ่นให้มาเป็นเลขวิ่งครับเพิ่นบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนเพิ่นว่า อ่ะบ่าวหน่องก็ว่าตามเพิ่นเนาะเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเอามาแบ่งปันทุกคนล่ะครับเพื่อทุกคนจะ พิจารณา เลขที่เขาหรือบ่เขาอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า ฟันธง มาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเบิ่งโลดเพิ่นว่า ลองเบิ่งโลดเพิ่นก็บ่ได้ให้เลขบ่าวหน่องมาหลายงวดแล้วเนาะ หลายงวดแล้วพ่อบุญเราบ่ได้ให้เลขมามามื้อนี้ครับเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า อยากเอามาลองเบิ่ง เลข เลขวิ่งเพิ่นเพิ่นให้มาสองหางครับ เพิ่นให้มาพิจารณาเบิ่งสองหาง วิ่งบนวิ่งล่าง หรือ ไผสิเจาะก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวน้องก็ อ้าวแล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็สิมีทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลข เลขมักของพ่อเพิ่นที่พ่อเพิ่นมักเด้พ่อเพิ่นมักพ่อเพิ่นเจาะนะครับเนาะ เลขวิ่งเพิ่นให้มาสองตัวครับคือ แปดกับสอง แปดกับสองครับ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเบิ่งมาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า มาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยถามมันว่า ถ้าเลขจับคู่ พ่อมักตัวใด เพิ่นอันนี้บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ ถ้าเลขจับคู่เพิ่นมักมักตัวใด ถ้าเลขจับคู่ เพิ่นมัก แปดเก้า แปดเจ็ด เพิ่นว่า แปดเก้าแปดเจ็ด นี่คือ เลขมักจับคู่เด้ ถ้าเลขจับคู่ ถ้าเลขสามโตเพิ่นมัก เจ็ดแปดเก้า ถ้าเลขเพิ่นมัก ถ้าเลขมักของเพิ่นจับคู่คือ เจ็ดแปดเก้า นี่คือเลขสามโต ถ้าเลขติดแปดเด้ ถ้าเลขติดแปด เพิ่นมักเจ็ดแปดเก้า นะลองเบิ่งอันนี้บ่าวน้องก็ บอกว่าอะไรดอก มักไผมักมันเนาะเพิ่นให้มาบ่าวน้องก็มาเว้าสู่ฟัง แล้วก็ ถ้าเลขติดสอง ถ้าเลขติดสองเพิ่นมัก สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองหกสองเจ็ด สองเก้า สามหาง ถ้าเลขติดสอง อ่ะมักบ่มักอะแต่เพิ่นว่าแปดกับสองบ่มานำกัน แน่นอน แปดกับสองบ่มานำกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาบ่ฮู้ละเพิ่นมั่นใจของเพิ่นเนาะบ่าวน้องก็มีหน้าที่ เอามาเว้าสู่ฟัง ลองนะครับเด้อลองเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดครับผมเลขวิ่งพ่อบุญครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ บ่าวหน่องก็ ไปหาเฮ็ดไปเฮ็ดงานครับ พอดีได้เลขมาบ่าวหน่องก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟัง บ่ต้องสงสัยนะครับเด้อว่าเป็นหยังบ่าวหน่องคือมีขาตั้งกล้อง เวลาไปทำงานเพราะว่าบ่าวหน่องเอาขาตั้งกล้องไปนำครับ <laughs> เอาขาตั้งกล้องมาเฮ็ดงานนำเพราะว่าหยัง เพื่อได้เลขบ่าวหน่องก็สินั่งอัดเลยประมาณนี้นะสิบ่ต้องเอาถือ คันถือแล้วมัน มันบ่นิ่งบ่าวหน่องก็เตรียมพร้อมครับ เอา ขาตั้งกล้อง ใส่กระเป๋าไปเฮ็ดงานนำ <laughs> เห็นว่านั่งอยู่ในป่าบ่งใดบ่งใดบ่าวหน่องก็นั่งอัดได้บ่าวหน่องบ่บ่ยากเนาะครับเนาะบ่าวหน่องมันคือยากเอ้าลองครับเด้อ เลขวิ่งพ่อบุญครับ วิ่งแปดกับวิ่งเจ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน ท่านเพิ่นมั่นใจกับบ่ฮู้เนาะเพิ่นมั่นใจของเพิ่นเนาะแนวเลขเพิ่นเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น ถ้าเลขสามโตเพิ่นมัก หกเจ็ดแปด โอ้เจ็ดแปดเก้าเออเจ็ดแปดเก้า ถ้าเลขสองโตถ้าติดแปดเพิ่นมักแปดเจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปดเก้าเด้อ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็ถ้าเลขสองเพิ่นมักสองหกสองเจ็ดสองเก้า อ้าว ลองเบิ่งมาบ่มากันสิฮู้กันวันที่หนึ่งนี่ล่ะเนาะ ต่างคนก็ต่างมั่นใจครับบ่ว่าสำนักใดมั่นใจของเจ้าของเบิดซุคนครับ เนาะ มั่นใจเบิดซุคน เลขบางคนก็ เหมือนกัน เลขบางคนก็บ่เหมือนกัน เนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขได้มาแต่ละคนแต่ละหม่องมันก็บ่คือกันเนาะ เจออนเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น พ่อบุญเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น ต่างคนก็ต่างมั่นใจ แต่ว่ามันสิเข้าของไผ อันนั้นก็อีกเรื่องนึง นะครับเนาะจังได๋ก็ ลองเบิ่งแต่ว่าพอเรามั่นใจว่าแปดกับสองบ่มานำกันแน่นอนว่าซั่น จังได๋ก็บ่มา ถ้ามาบ่เบาน้องเอ้ยหงายหลังล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าถ้าผู้ใดวิ่ง ก็คงจะได้โชค เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นก็เทิงวิ่งนำ วิ่งนำ แล้วก็ เน้นคู่นำ เพิ่นวิ่งแล้วก็เน้นคู่คือเจออนละเจออนเพิ่นก็ วิ่งตัวละหมื่น เจออนเพิ่นก็วิ่งตัวละหมื่น ก็ลองมึงนะครับเด้อ ต่างคนต่างมั่นใจของ กันและกัน บ่ว่ากันครับขอแต่ว่า มีคนให้เลขมาและให้บ่าวหน่องเอามาเว้าแบ่งปันนี่ อันนี้คือความสุขของบ่าวหน่องนะครับเด้อที่ได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี อ่ะจะได้ก็ลองมึงนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนาเฮามาลอง พิจารณาเบิ่งเลขพ่อบุญครับเพื่อเข้าตากรรมการเพื่อเข้าตาผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อถือตาต้องใจเนาะ วิ่งแปดแล้วก็วิ่งสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมาแน่นอนเอา เดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขมาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะพาเอามาลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บอกว่าอยู่หม่องใดหรือผู้ใดให้เลขมาบ่าวหน่องเอามาให้ฟังเบิดสุคนนั่นล่ะ บ่เก็บบ่กักไว้ดอกเพราะว่าหยังเก็บกักไว้มันก็คือเก่ามันแหละแต่ว่านอกจากว่าบ่าวหน่องสิเอามาบอกบ่ทันเท่านั้นเด้อจังสิบ่ได้ฟัง เดี๋ยวใกล้มือเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาสรุปอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเดี๋ยวรอรอเลขเจผาแดง เลขฟางลาวแล้วก็เลขเมืองเขมร เดี๋ยวจะเอามา บอกสู่ฟังนะครับเนาะจังใดก็ ค่อยติดตาม เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิขอ โชคตะไคร่ ขอโชคหลวงปู่สวงนะครับเนาะแล้วก็แม่ฮันนี่เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกครับ แรงมากฝนตกบ่าวหน่องก็บ่ได้ออกไปหาแม่ฮันนี่เนาะ แล้วก็ขณะว่าสิไปหลักกิโลก็ยังบ่ทันได้ไปอยู่ พี่เล็กก็ว่าฝัน ฝันเห็นไอ้พาม งวดผ่านบ่ฝันเห็นไอ้พาม บ่ถือเลขจ่อยพุ่นว่าเลขเพิ่นไปออกหลักกิโลศูนย์เก้าบัดนี้ ศูนย์เก้า เอ้ยหก เก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ไปออกเลขหลักกิโลซ้ำว่าซั่น อ่ะก็บ่แน่เนาะงวดนี้ บ่แน่เราอาจสิฝันแล้วก็ได้โชคอีกก็ได้จะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีสุขสมหวังดังปรารถนาเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อง ตลอดไปคือเก่าเด้อครับเด้อบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี คือเก่าบ่าวหน่องฮัก เอฟ ซี ทุกคนครับ บ่าวหน่องอ่านคอมเมนต์ทุกคนเด้อ ผู้ใดเมนบ่ดีบ่าวหน่องเตะทิม ผู้ใดเมนดีมีกำลังใจ บ่าวหน่องกัด ฮักทุกคนครับผมก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงแม่ฮันนี่ตาไคร่บ้านบ่าวหน่องและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไปดลบันดาลโชคลาภ ให้ทุกคนได้มีโชคได้มีกินมีใส่บ่ขาดมือเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จบ่มีอุปสรรคขวางกั้นในการดำเนินชีวิตในการดำเนินธุรกิจ จังไดกะ รับโชคได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกประการ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดสวัสดีครับ